MADFOX กางเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูขนาดภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เทียบกับ K2 fortress นะครับ ของตัว MADFOX Energy นะครับ มันจะเป็นประตูทรงดีนะครับ เห็นไหมครับ K2 fortress ไม่ให้ ทรงดีนะครับ ตัวนั้นนะครับ K2 fortress มันจะเป็นทรง ตัว U คว่ำ เหมือนทรงเต็นท์นะครับ เปิดก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะของ MADFOX นะครับ เป็นประตูทรงดี ก็จะเหมือนพวก K2 Stealth กับ Coleman Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้มันจะไม่มี ตัวส่วนของ ground sheet อ่ะ มันจะไม่มีส่วนของยื่นออกมาด้านหน้าเป็นเหมือนเป็นพวก terrace อะไรยื่นด้านหน้านะครับ มันจะไม่มี แต่ตอนนี้ไม่ได้อาจจะมีขายแล้วนะครับ เข้าไปวัดด้านในนะครับ ด้านในก็ ขนาดเห็นเขาบอกว่ามันเท่ากับ K2 fortress เดี๋ยววัดความกว้างก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ สองเมตรห้าสิบเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตรงนะครับ ส่วน K2 fortress มันไม่ถึงสองเมตรห้าสิบครับ มันจะประมาณสองเมตรเท่าไหร่นะสามสิบหรือสองเมตรสี่สิบอะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ดูอีกทีครับตัวนี้ประมาณสองเมตรห้าสิบเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ ความลึกล่ะ ความยาวล่ะ กว้าง เท่าๆกันครับสองเมตรห้าสิบ วัดวัดแบบมุมๆนะครับสองเมตรห้าสิบเท่ากันครับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ อันนี้ของจริงเลยนะครับ ส่วนในความสูงล่ะ อันนี้ผมยืนหัวชนนะครับ ความสูงตัวนี้เมตร เอาแบบเป๊ะๆก็เมตรหกสิบแปดครับ ผมยืนหัวแล้วหัวดันนะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว K2 เอ้ยไม่ใช่ K2 MADFOX จะเป็นมุ้งมาถึงตรงนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือน K2 fortress ใช่ไหม มันจะไม่เป็นมุ้ง มุ้งจะมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะตัวนี้อากาศจะปลอดโปร่งมากกว่านะครับ แล้วจะมีที่เก็บถุงตรงนี้ด้วยครับ ที่เก็บถุงมีสองข้างนะครับ แล้วก็จะมี ด้านหน้า ด้านหน้าที่เป็น ที่มีเสา terrace อ่ะมันจะมีที่ เอาสายไฟลอดเข้ามาได้ตัวนี้นะครับ ส่วน K ทู Fortress กับ K ทู Stealth ไม่มีนะครับ ตัวนี้ครับข้อเสียความแตกต่างกันนะครับ วัสดุผมว่าคล้ายๆกันนะครับเหมือนเหมือนกันผมว่า เป็นเป็นระดับเดียวกัน MADFOX ผมว่าสรุปแล้ว MADFOX ระบายอากาศได้ดีกว่า K ทู Fortress นะครับ แล้วมันจะมี terrace ด้านหน้าตรงนี้ ด้วยนะครับยื่นออกมาไม่เหมือน K ทู Fortress นะครับไม่มีนะครับ นี่ฮะฝั่ง K ทู Fortress ก็เปิดไปแล้วมันจะเจอแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับประตูอย่างนี้ผมไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยววัดขนาดภายในกันก่อนนะครับ ขนาดภายในของ K ทู Fortress ก็จะประมาณ สองเมตรสี่สิบนะครับไม่ถึงสองเมตรห้าสิบดีสองเมตรสี่สิบนะครับประมาณ กว้างสองเมตรสี่สิบ ยาว ก็จะประมาณเดียวกันครับ สองเมตรสี่สิบ สูงล่ะ สูงเท่าไหร่ หัวชนเกินครับ อันนี้สูงเมตรเจ็ดสิบครับหัวติดเกินไปครับ ด้านในนะครับสูงเมตรเจ็ดสิบ ก็ภายในก็ จะเป็น ผ้าคลุมมาถึงตรงนี้นะฮะเฉพาะตรงด้านประตู หน้ากับประตูหลัง ส่วนประตูด้านข้างนะครับไม่มีประตูนะครับก็จะมีผ้า ขึ้นมาถึงตรง แบบนี้นะครับ